ผักแพว ที่ ชำน้ำนะคะ แล้วนำมาปลูก ตอนนี้เขาก็ แตกยอดเยอะเลย เด็ดยอดเขานะคะ แล้วเขาก็จะแตกเป็นพุ่ม แตกเป็นพุ่มแบบนี้ แตกแขนงออกนี้นะคะ แล้วเราก็ นำยอดนะคะ ไปชำต่อ ก็นี่เลยค่ะ เอายอดนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะ เด็ดข้อนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ ได้แล้วค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเอาใบออก เอาใบออกนะคะ แล้วไป ชำกัน อันนี้ที่ปักไว้เมื่อตอนเช้า เดี๋ยวปัก นี่นะคะ นี่เลย แล้วก็กดๆหน่อย แค่นี้เองค่ะ ที่เหลือก็รอน้ำฝน แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะคะ อัปเดตการปักชำยอดผักแพวนะคะ ตอนนี้ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่3นะคะ หลังจากการปักชำเดี๋ยวลองดูนะคะว่ารากมาหรือยัง ฮึบโอ้นี่นะคะ รากมา ผักแพวปลูกง่ายมากค่ะ เด็ดยอดนะคะ แล้วนำมาปักชำอาศัยน้ำฝนช่วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ